สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายเหรียญทองนะคะ วันนี้เราก็จะออกเดินทางไปส่งกล้วยนะคะ นี่กล้วยสุกพร้อมทานแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ไปหลายบ้านเลยนะคะ แต่ว่าที่แรกจะเป็นที่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ นี่เรามาถึงบ้านน้องเมษานะคะ หรือน้องภูเบศนะคะ นี่เธอโชว์กล้วยนะ โชว์ลังกล้วยหน่อยนะคะ
นี่นะครับ
นี่กล้วยสุกพร้อมทานแล้วนะคะ นี่ กำลังกินเอาให้แม่น้ำให้แม่น้ำหวีจากสองหวี
เดี๋ยวไปหาแม่มันแม่มันก็เฮ็ดอีก
มาดูวะมานี่เร็ว เดี๋ยวว่างครับ
เอ๊ะแมวแมว แมว
<laughs> ตามตูดแล้วตามตูดแล้ว นี่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่อุดหนุนกล้วยบ้านน้องเหรียญทองนะคะ มาให้น้องภูเบศนะคะ แล้วคุณแม่ได้ทานนะคะ นู่นนู่นนะ นี่นะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านพ่อลือนะคะกำลังเอากล้วย ป้อนแม่น้อยนานะคะ ก็มีทั้งสุกแล้วก็หามแล้วก็ดิบนะคะ จะได้กินได้หลายวันนะ
อากาศร้อนนะบางทีอัน ผลไม้นี่ เป็นพวกผลไม้มาเอามาเอาไป อากาศมันร้อนมากเลย พวกใจทุกคน
กินได้แต่กล้วยแหละช่วงนี้ยาย
มีลูกมัน ไปหาไปเอาไปตกอันพ่อพันธุ์ใหม่ก็เลยแยกออกมา อย่างเวลาไปทำมันสิยากนะมันออกห่างลูกมันก่อน แต่ถ้าบ่ทันได้พ่อพันธุ์ก็จะเอาหมด บอกเขาไว้แล้วว่าบ่อันนี้เลยเอ้ย
ของลุงสนเราบอกเป็น
สนกระทับของตัวใหญ่
นี่เรามาอยู่ที่บ้านน้องแก้วตาแล้วนะคะ แต่พอดีว่าน้องแก้วตา
ไม่อยู่บ้าน
ไม่อยู่บ้านนะคะ
บ้านดาว
อ่า อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะขัอบคุณนะค
บ
นะ
ะ
นี่ก็เอากล้วยมาให้แล้วนะคะ แต่ว่าน้องแก้วตากับคุณแม่ไม่อยู่นะคะ ก็เลยต้องฝาก
ไปบ้านน้องดาว
ฝากไว้ให้แม่ควานป้อนไว้นะคะ
โอ้โห
นี่ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวยหน่อย
นี่น้องส่งเสด็จนะคะ
ใส่โคงู
อะไรวะ อ้าวกินเป็นหวีเลย
ได้อืม
เดี๋ยวไปวางฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้มันเปียก
เอา ล้างน้ำก่อนครับผม
อร่อยอร่อย
อืมเปิดกล่องน้ำ ล้างน้ำสวยๆ ส่งเสร็จครับ
พอดีพ่อควานของน้องไม่อยู่นะคะ แล้วก็จะไปให้พี่พายชุมพลด้วยนะคะห้าหวี ไป
พูดเลย
ไป
นี่ก็พี่พลายชุมพลขออนุญาตโยนให้นะคะ เพราะว่าอ่าพ่อควานของ พ่อพลายชุมพลไม่อยู่นะคะ เราก็ไม่กล้าเอาไปให้นะคะจำเป็นต้องโยนนะคะ นี่ อร่อยอร่อยนะคะ อ่าหมดแล้วนะคะ อยู่บ้านน้องสุพรรษาแม่ลิลลี่แล้วนะคะ ไปค่ะ ป้อนครอบครัวตัวกลมกันดีกว่า
นี่ไม่ใช่ช้างแต่เป็นฮิปโป
<laughs> หนูไอคนหนึ่งนี้ตั้งหน้าตั้งตารอแล้ว
เดี๋ยวไปหาเจ้าตัวเล็กก่อน ฮัลโหล
ให้แม่เขาเป็นหวีๆเลยเขาจะได้ไม่กวนลูก
ฮัลโหล
อืมนะ
หนูยังกินไม่เป็นบ่ลูก
กินไม่ค่อยเก่งปอกเปลือกหรือเปล่าช้างเด็ก
ต้องปอกเปลือก อ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ให้แม่
นะ กล้วยกล้วยกล้วย
ฮัลโหล เออ เออปอกเปลือกกินนะแม่
แล้วปอกเปลือกกันเนาะเขาเด็กอยู่ นะ พ่อควานหมูไม่อยู่นะคะอุ้ยโดนน้องอีก อึ๊บอ่านี่แม่จะได้ไม่กวนน้อง กว่าจะใช้เวลาปอกได้ แม่ก็คงจะตีน้องอะไร อร่อยอร่อย
อะไร อ้าว หกเลย
ร้อนไหมลูก โอ้ย แรงละกะ แดดส่อง
แม่เอา เอาเอาเอา
พอแล้ว คุณแม่พอแล้ว นี่อันนี้ก็จะมีแบบห่ามแล้วก็ดิบก็ยังมีนะคะ จะได้ให้แม่ควานนะคะ
เอา
บ่มไว้ให้น้องกินวันถัดไปนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ใส่วิตามินให้น้องทานนะคะ อ่า สะกิดเร็วๆ <laughs> ไวๆ
เอาแม่
อ่านะคะ อ่ะโอเคค่ะ อันนี้ก็จะไปให้แม่ควานนะคะ ไว้น้องใส่วิตามินแล้วก็ที่ยังดิบก็จะเอาไว้ให้แม่ควานพ่อควานบ่มให้น้องกินวันหลังนะคะ ไปแล้วไปบ้านต่อไปแล้วค่ะ ไปแล้วตัวอ้วน
มามามาแล้วกินกล้วยแล้ว
<laughs>
สวัสดีครับ
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย
สวัสดีครับ
น้องน้ำพุแม่น้ำอ้อยนะคะ
เนี่ย
เออหนุ่มน้อยจะได้กินกล้วยนะคะ
เอาเลย
มีทั้งสุกแบบพร้อมทาน แล้วก็หามๆนะคะ ดิบก็น่าจะเหลืออยู่หวีหนึ่ง
พรุ่งนี้ก็สุกแล้วนะครับ
นะคะ สุกได้ทานอีกหลายวันเนี่ยนะคะ โอ้ บ่ต้องปอกก็กินได้เนาะ โอ้ เก่งแล้ว
ว่าเราไปกิน
อร่อย อร่อย
เราเครื่อง
เอาเครื่องเกี่ยวเขาไหมหรอ
เออ
อ๋อ ที่เขาไปเฮ็ดหน้าปังกันบ่
อืม
กินดีอยู่
ใช่บ่
กินเยอะๆลูกกินเยอะๆ
เยอะๆ นี่มีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วนะคะ
ถ้าได้กล้วยได้ผลไม้กินบ่อยๆน้องก็จะจำม่ำเหมือนกันนะครับ
กำลังกำลังกินเก่ง
กำลังกินเก่ง เล็กหน่อยนะเอามากินแค่ตะลุบเนาะ มันหวาน <laughs> เดี๋ยวไว้รอบหน้านะคะ ไว้รอบหน้า จะมีแคนตาลูปนะคะ แซ่บบ่แซ่บบ่ฮะ ฮะฮะ
ไป
ฮะ
ตูด
ฮะฮะ ฮะอ่ะอ่ะไม่ให้ในจังน้อยถ้าอยากป้อนนะ อ่ะอ่ะอันนี้นี่ลูกเนี่ยเนี่ยลูกอ่ะ นี่ หนูจะหมดหวีหนึ่งแต่แม่จะหมดเครือหนึ่งแล้ว
ไม่เป็นไรหนูกินช้า สองแล้วนี่
โอ้สองแล้วบ่
อืม
โอ้สองหวีแล้ว เลือกสุกๆหน่อยช้างน้อย กินได้หลายลูก แม่ก็กินเยอะๆ
ดีนะกินง่ายไม่ปอกเปลือกก็กิน
จ้ะ
กินดีด้วย
อร่อยละชี่
มันงอมอยู่
ฮะเหรียญกล้องอีกหูอีก
อ่าฮะ
<laughs> ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะที่ อุดหนุนกล้วยมาให้แม่น้ำอ้อยกับน้องน้ำพุได้ทานนะคะ อร่อยอร่อยกันทั้งคุณแม่แล้วก็น้องเลยค่ะ นี่
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เดี๋ยวเอาไว้ให้
วันนี้ก็เอาไว้ให้ทานวันหลังนะคะ
อ่าฮะ เออวุฒิวุฒิ
อืมเก่งจังเลย นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์และก็กดกระดิ่งัด้วยนะคะ
เอาขอบคุณครับขอบคุณคร บ เออ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ